การเข้าไปซื้อกิจการของ allnex ในครั้งนี้นะครับ ก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ 2 อย่างนะครับ Step Out แล้วก็ Step Up เพราะว่าการ Step Out ของเราคือการสร้าง GC ให้ไปเป็น ผู้นำนะฮะในอุตสาหกรรมเคมีในระดับโลกนะฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็เข้าไปสู่ธุรกิจ HVB อย่างแท้จริง High Value Business นะฮะ เป็น Specialty Chemical ขณะเดียวกันเนี่ย allnex ก็มี portfolio ของผลิตภัณฑ์ที่ สอดคล้องกับกลยุทธ์ของความยั่งยืนของเรามากนะครับ เพราะฉะนั้น การเข้าไปซื้อ allnex ในครั้งนี้เนี่ย ได้ 2 ต่อเลยนะครับ ทั้ง Step Out และ Step Up allnex นี่ก็คือบริษัทอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เรื่อง Coatings เราก็ติดตามมาตั้งแต่ ก่อนโควิด ระหว่างโควิด หลังโควิดนะฮะ ก็พบว่า allnex เนี่ย resilience มากนะฮะ คือมีผลประกอบการที่ดีอย่างสม่ำเสมอ นะฮะ มีการกระจายตัวของธุรกิจนะฮะ กระจายความเสี่ยงเข้าไปสู่ อุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย นะฮะ ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบ จากโควิดนะครับ allnex เนี่ยเนื่องจากการผลิต coating มันก็ไปเคลือบสารได้หลายอย่างใช่ไหมครับ เคลือบไม้เคลือบโลหะ เคลือบได้ทุกอย่างนะฮะ ก็ไปสู่อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น ก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์นะฮะ การเดินเรือ นะฮะ กังหันลม renewable energy นั้นก็มีการกระจายตัวของธุรกิจ ก็เลยมีความเสี่ยงน้อยนะครับ และผลประกอบการก็ค่อนข้างดี ขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ของ allnex เนี่ย 70-80% เนี่ยถือว่า green นะฮะ ก็ไป เป็นการสอดคล้องกับเรื่อง sustainability เรื่องความยั่งยืนใช่ไหมฮะ ก็เทียบกับคู่แข่งต่างๆเนี่ย portfolio ของคู่แข่งอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความยั่งยืนน้อยกว่าเยอะนะครับงั้นเราก็เลยสนใจ allnex มาก แล้วก็ ถือโอกาสเนี่ยนะเจรจาจนกระทั่งได้เซ็น allnex นี่ก็จะมีโรงงานนะครับผลิตอยู่ประมาณ 30 กว่าที่ในโลกนี้นะครับทั่วโลกเลยนะครับ มีศูนย์ที่ทำงานวิจัย R&D Product Development อยู่ประมาณ 20 กว่าที่ ก็มีพนักงานร่วม 4,000 คนนะครับ ถือเป็นบริษัทระดับโลกเลยครับ allnex มีรายได้ประมาณ 2,000 ล้านยูโรนะครับ แล้วก็มี EBITDA margin ประมาณ 17-19% ในดีลนี้เราจะใช้เงินประมาณ 4,000 ล้านยูโรนะครับ 3.6 เนี่ยใช้ไปในการซื้อหุ้นของ allnex อีก 0.4 นะครับก็เป็นการจ่ายเงินกู้นะครับของ allnex ซึ่งเงินเหล่านี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับทาง GC ก็ได้มีการเตรียมพร้อมในการจัดหาเงินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มทุนแน่ๆนะครับ Credit Rating ต่างๆ ก็จะไม่ได้รับผลกระทบ อัตราส่วนการกู้ต่างๆ Debt to Equity Debt to EBITDA ก็จะอยู่ภายใต้ การควบคุมนะฮะการ discipline ที่ดีของเรานะครับ ทาง GC ก็ได้มีการเตรียมพร้อมเรื่อง เงินลงทุนไว้ระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็มีเงินสดนะฮะจากการทำมาหาได้ของเราซึ่งมีอยู่หลายหมื่นล้านนะครับ เรามีการขายหุ้น GPSC ไปบางส่วนนะครับก็มีตรงนี้มา 700-800 ล้านเหรียญมีเรื่อง DLC Credit Term กับปตท.นะครับมีการกู้เงินบางส่วนจากปตท.ทั้งหมดนี้ก็มีพอนะฮะโดยที่เราสามารถคง Credit Rating ของเราไว้ได้สิ่งที่ GC จะได้จากการเข้าไปซื้อกิจการของ allnex นะครับ ข้อแรกแน่ๆเลยก็คือว่าเราจะเป็น global player นะเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริง เพราะ allnex เนี่ยมันเป็นบริษัทระดับโลกนะครับ ข้อ 2 คือเราก็จะเพิ่ม quality of earnings นะฮะคือ allnex เป็น specialty chemical เนี่ยรายได้กำไรอะไรต่างๆของเขาค่อนข้าง stable นะฮะไม่หวือหวาเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้ตัว EBITDA margin ต่างๆของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ข้อ 3 คือเราสามารถขยาย portfolio ของเรานะฮะเข้าไปในธุรกิจ performance และก็ specialty chemical ตามกลยุทธ์ของเรา แล้วก็สอดคล้องกับกลยุทธ์เรื่องความยั่งยืนด้วยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ allnex เนี่ยสอดคล้องกับแนวคิด circular economy และก็ความยั่งยืน เมื่อ GC ไปซื้อกิจการของ allnex มาแล้วนะครับ เราดูไว้แล้วว่าเราจะสามารถสร้าง synergy ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากสิ่งที่ allnex เขามีอยู่แล้ว คือ allnex เนี่ยเป็นบริษัทที่ดีอยู่แล้วนะฮะมีรายได้มีการเจริญเติบโตที่ดีแต่การที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ถือหุ้น 100% เนี่ยก็สามารถสร้าง synergy ในหลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง supply chain เรื่องการขยายตลาดในเอเชียนะครับเรื่องการทำเรื่อง operation excellence ต่างๆด้วยกันนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราหลังจากที่ซื้อกิจการแล้วเราก็จะค่อยๆสร้าง synergy และสร้าง value เพิ่มขึ้นร่วมกัน